สวัสดีครับนักศึกษาครับก็เดี๋ยววันนี้จะเจอในเรื่องของนโยบายกลยุทธ์และก็โครงสร้างองค์การเพื่อการขายนะครับในวัตถุประสงค์ของเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่จะกำหนด ดูว่านโยบายเป็นลักษณะไหนนะครับแล้วในตัวของกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยจะวางรูปแบบของกลยุทธ์อย่างไรนะครับแล้วก็โครงสร้างองค์กรเนี่ยจะมีรูปแบบไหนบ้างนะครับพร้อมกับที่จะได้เจอกรณีศึกษาที่จะมาประยุกต์ใช้กันและมาวิเคราะห์กันว่าในแต่ละองค์กรที่ยกตัวอย่างมาจะทำอย่างไร นะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับเรามาดูความหมายกันนิดหน่อยกันแล้วกันนะครับนโยบายนะครับจะเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ขอบเขตในการตัดสินใจนะครับซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ขององค์กรมาสู่ลักษณะการดำเนินงานในเชิงนโยบายไปสู่กลยุทธ์ในการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนเพราะว่าในนโยบายจะเป็นตัวเหมือน จุดหลักนะครับที่ทุกองค์กรเนี่ยจะเป็นการตั้งเป้าหมายไว้แล้วคนจะมีกรอบในการทำงานร่วมกันนะครับ แต่ในส่วนของกลยุทธ์องค์กรนะครับจะเป็นการวางแผนนะครับแนวทางหรือวิธีการการทำงานนะครับเพื่อให้องค์กรเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะครับต้องมองอย่างนี้ว่าเรามีเป้าหมายเราวางรูปแบบในการดำเนินงานเอาไว้นะครับแต่เส้นทางที่จะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายเนี่ยจะมีวิธีการที่ต่างกันวิธีการนั้นเองคือกลยุทธ์ที่เราจะวางแผนนะครับว่าเราจะเดินทางเส้นไหน นะครับทีนี้ในส่วนของกลยุทธ์ขององค์กรนะครับที่เราจะกำหนดขึ้นมาเนี่ยนโยบายเราจะกำหนดขึ้นก่อนว่า องค์กรเนี่ยจะเน้นรูปแบบของการดำเนินงานไปในทิศทางใดเช่นเราบอกว่านโยบายองค์กรจะเน้นในเรื่องของการที่จะสร้าง ธรรมาภิบาลเป็นธรรมาภิบาลหรือว่าดูแลกิจการเพื่อสังคมหรือจะมุ่งเน้นเรื่องของการแย่งชิงในเรื่องของสัดส่วนทางการตลาดนะครับอันนี้จะเป็นนโยบายที่เราตั้งขึ้นมานะครับทีนี้กระบวนการที่เราจะไปได้นะครับที่จะไปสู่กลยุทธ์ขององค์กรซึ่งจะมีทั้งหมด3ระดับนะครับก็คือจะมีกลยุทธ์ระดับองค์การนะครับระดับธุรกิจนะครับแล้วก็ระดับหน้าที่นะครับในกลยุทธ์3ระดับนี้เองนะครับสิ่งที่เราจะมาได้ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยเราต้องมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมมาก่อนว่าในองค์กรธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับซึ่งจะแบ่งได้2ส่วนนะก็คือส่วนแรกคือสภาพแวดล้อมภายนอก สภาพแวดล้อมภายนอกจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือจะเป็นสภาพแวดล้อมทาง สภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับซึ่งจะมีเป็นเรื่องของกลุ่มนะครับที่เรามองเป็นปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจ สังคมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปจนถึงณปัจจุบันจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆภายในโลกที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของพลังในอำนาจของต่างประเทศนะครับอีกส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับก็คือจะเป็นสภาพแวดล้อมทางการแข่งขันหรือสภาพแวดล้อมในอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คู่แข่งที่อยู่ภายในอุตสาหกรรมเราเองคู่แข่งรายใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาสินค้าทดแทนตัวใหม่ๆที่กำลังเข้ามาสู่ตลาดไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตและก็ตัวลูกค้าเองพวกนี้จะเป็นกลุ่มปัจจัย สภาพแวดล้อมภายนอกนะครับและสภาพแวดล้อมอีกอันหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือตัวเราเองว่าเรามีศักยภาพและมีความสามารถจะแข่งขันได้มากน้อยขนาดไหนคือสภาพแวดล้อมภายในนะครับให้มองง่ายๆก็จะมี4กลุ่มนะครับปัจจัยที่เราอยากจะให้ศึกษากันก็คืออันแรกคือเรื่องเงินองค์กรเรามีเงินไหมอยู่ที่ระดับเท่าไหร่มีความเข้มแข็งไหมโฟลว์เราดีไหมนะครับหรือว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเงินเรายังไม่พอเราจะทำอย่างไรนะครับอันที่2นะครับจะเป็นเรื่องของบุคคล นะครับเรามีพนักงานตั้งแต่ผู้บริหารเราเก่งไหมนะครับมีศักยภาพในการสร้างเครือข่ายขนาดไหนพนักงานเรามีศักยภาพหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบุคลากรจะดูตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่างสุดจะดูเรื่องของสัดส่วนเรื่องของจำนวน นะครับไปถึงเรื่องของ ทางด้าน สภาพแวดล้อมนะครับที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมที่เราดำเนินการอยู่พวกเทคโนโลยีต่างๆที่เรามี นะครับที่เราจะใช้นะครับว่าเรามีรูปแบบโครงสร้างจำนวนของเทคโนโลยีเราทันสมัยไหมแล้วก็รูปแบบการบริหารจัดการเราเป็นยังไง นะครับทีนี้ในกลุ่มของกลยุทธ์องค์กรเนี่ย เราก็จะกำหนดว่าถ้าสภาพแวดล้อมเราดีนะครับภายนอก ดีมากเลยสนับสนุนมากนะครับตัวเราเองเรามีความเข้มแข็งกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยก็จะมีอยู่3ระดับก็คือมีเชิงรุกนะครับมีคงที่นะครับมีรับนะครับเป็นพูดเป็นคำง่ายๆแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเชิงรุกคือสภาพแวดล้อมดีเรามีศักยภาพถ้าเป็นคงที่สภาพแวดล้อมข้างนอกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เรามีศักยภาพนะครับแต่ถ้ามันรับหมายความว่าข้างนอกไม่ดีและเราก็สภาพแวดล้อมก็มีปัญหาด้วยนะครับภายในของเราเองนะครับก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับของระดับขององค์กรนะครับระดับธุรกิจก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มย่อยๆแล้วกันนะครับก็คือจะมีเรื่องของกลยุทธ์นะครับที่เน้นความแตกต่างเน้นต้นทุนต่ำนะครับแล้วก็เน้นตลาดเฉพาะและกลยุทธ์ระดับหน้าที่นะครับก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของกลุ่มงานต่างๆนะครับที่อยู่ในระดับหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นบัญชีการเงินนะครับทรัพยากรมนุษย์นะครับเป็นการจัดซื้อหรืออะไรก็ตามนะครับก็จะเป็นกลยุทธ์ที่แตกลายออกมานะซึ่งในกลยุทธ์3ระดับต้องสอดคล้องกันนะครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกรณีศึกษาที่เราอยากให้มาวิเคราะห์กันนะครับ จะเป็นหนึ่งบริษัทเลยที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูว่าชื่อบริษัทอะไรนะครับ คือเป็นบริษัท Premier Marketing จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ เน้นในเรื่องของการผลิตนะครับขนมขบเคี้ยวอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ พอพูดชื่อปุ๊บเรายังนึกไม่ออกหรอกว่ามันเป็นบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่เรามาดูผลิตภัณฑ์เขาเราจะคุ้นตาทันทีเลยนะครับหนึ่งเลยที่เราจะเห็นเลยคือทาโร่นะครับนะคาวบี้นะครับมิกซ์นะครับแล้วก็น้ำต่างๆที่เราเห็นนะครับที่เราเจออยู่ใน 7-Eleven ประจำนะครับเราก็รู้แล้วว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัท Premier Marketing จำกัด ในบริษัท Marketing นะครับจริงๆแล้วมีทั้งหมดอยู่ 4 กลุ่มบริษัท ย่อยๆนะครับที่เขาลงทุนกันไว้ ตั้งแต่บริษัท PM Food นะครับที่จะมองเรื่องของการผลิตนะสินค้าต่างๆ เกี่ยวกับประเภทปลาเส้น ปลาแผ่น หรือเราเรียกว่าทาโร่นั่นเองนะครับอันที่2นะครับ Premier Canning Industry จำกัดนะครับก็จะเป็นการผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทูน่าแล้วก็อาหารทะเลนะครับที่บรรจุถุง อันนี้เราอาจจะเจอในห้องที่ขายนะครับเกี่ยวกับฟู้ดแลนด์หรือว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับที่เขาขายอยู่ข้างใน นะครับแล้วก็เน้นส่งออกนะครับที่เขาผลิตนะครับ อันที่3นะครับบริษัท Premier Frozen Product นะครับก็จะเป็นการผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่เป็นลักษณะแช่แข็ง บริษัทสุดท้ายนะครับก็จะเป็น PMSE จำกัดนะครับก็จะเป็นเน้นเรื่องของการทำธุรกิจเพื่อสังคมนะครับใน 4 กลุ่มบริษัทเนี้ยที่อยากจะมาให้ดูว่าเนื่องจากว่าในกลุ่มโครงสร้างของบริษัทเนี่ย ในตัวขององค์กรของเขาเองถ้าเราเห็นเนี่ยเราไปศึกษาดูว่าเขาจัดรูปแบบโครงสร้างอย่างไรนะครับรูปแบบของเขาจะเป็นลักษณะที่จะมีหลายลักษณะโครงสร้างนะครับมารวมกันนะครับหรือเป็นแบบผสมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยกตามลักษณะของความชำนาญของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็แบ่งแยกตามลายความสามารถในการทำงานหรือตามหน้าที่นะครับก็จะมารวมกันนะครับ ในส่วนของบริษัทที่แบ่งแยกของกลุ่มบริษัทก็จะแบ่งแยกตามลักษณะของความชำนาญด้านผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับจะเห็นอย่างที่อธิบายไปตอนต้นว่าแบ่งทั้งหมด 4 กลุ่ม ดังนั้นโครงสร้างองค์การก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 การทำงานลงไปนะครับโดยที่ PM บริษัทใหญ่จะเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของแนวโน้มของอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความต้องการและมีการเปลี่ยนแปลงมากก็จริง แต่ก็ยังมีความ ต้องการในการผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาสู่ตลาดบ่อยครั้ง เพราะเนื่องจากว่ากระแสของสังคมนะครับก็ตามหรือความตอบสนองในการ ใช้ชีวิตนะครับของคนทั่วไปก็ตามยังต้องการสิ่งใหม่ๆหรือของขบเคี้ยวหรือของใหม่ๆเข้ามาสู่ความรู้สึกของเราเองดังนั้นในตัวของการผลิตตัวสินค้าของเขาเนี่ยก็ยังมีตลาดที่มีความเข้มแข็งยังเปิดรับอยู่ นะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับจะเห็นจากภาพที่เห็นอยู่คือภาพตลาด นะของขนมขบเคี้ยวเนี่ยจะทำให้เห็นว่าเปอร์เซ็นต์ยังสูงอยู่นะครับถึง 31.7% นะครับกลุ่มนี้ก็ยังมี Market Share ที่สูงนะครับทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารยังมีการแข่งขันนะยังมีพื้นที่ในการเข้ามาทำตลาดได้อีกมากนะครับทำให้กลยุทธ์ขององค์กรเราเองนะครับยังเห็นว่าการเติบโตเนี่ยของบริษัทยังมีอยู่นะครับจากภายในองค์กรเองดังนั้นจะสอดคล้องกับตลาดที่เปิดนะครับดังนั้นองค์กรเองจะใช้กลยุทธ์อะไรนะครับก็จะใช้กลยุทธ์เป็นแบบเชิงรุกหรือขยายตัวนั่นเองนะเพราะเนื่องจากว่าตัวของเขาเองเนี่ยยังเห็นตลาดข้างนอกเปิดอยู่นะแล้วก็ภายในองค์กรเองก็มียอดขายที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการผลิตแล้วก็ยังทำได้อยู่ เห็นจากอะไรที่นักศึกษาต้องสังเกตนะครับก็สังเกตจากหนึ่งเลยเมื่อกี้ที่ดูจากข้อมูลที่ให้มาคือเขายังสร้างหรือผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอยู่ในตลาดดังนั้นเขาจะไปพยายามแย่ง Market Share ของผลิตภัณฑ์ขนมใหม่ๆที่ออกมาสู่ตลาดนั้นๆนะครับก็เป็นการดึงเงินที่อยู่ในตลาดเข้ามาสู่องค์กรนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีรูปแบบนะครับในการที่จะกระตุ้นการขายต่อไปไม่ว่าจะเป็นรายการลดแลกแจกแถมนะครับซึ่งจะช่วยสนับสนุนในการตัดสินใจในช่วงเวลานั้นด้วย นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์การแข่งขันที่เราให้เห็นนะครับคือบริษัทเนี่ยจะเน้นภาพลักษณ์ นะครับเกี่ยวกับสินค้าเน้นคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อ ผู้บริโภคดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นนโยบาย นะครับทางการขายที่ทางบริษัทได้ตั้งไว้ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเขาคงไม่ทำผลิตภัณฑ์นะครับที่มันมีปัญหาต่อคุณภาพหรือภาพลักษณ์ของเขานะครับก็คือจะผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ออกมาต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็ต้องทำให้ชื่อเสียงเขายังอยู่ดีด้วยนะครับดังนั้นก็จะเน้นในการพัฒนาหรือ R&D เข้าไปนะครับกลยุทธ์ที่เป็นการตลาดนะครับที่เอามาประยุกต์ใช้นะครับก็จะเน้นเป็น 4P แล้วกันให้เราเข้าใจได้ง่ายเช่นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องของคุณภาพประโยชน์นะครับแล้วก็วางแผนนะในกับการผลิตแล้วพัฒนาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่เสมอนะครับด้านราคานะเขาก็คงไม่ทำให้ภาพลักษณ์คือไป เอาเปรียบกับผู้บริโภคคือเราตั้งราคาเนี่ยเพื่อเทียบเคียงกับคู่แข่งในตลาดอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไป นะครับ กลยุทธ์ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้านะครับก็จะเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับในการจัดซื้อจะเห็นว่าสิ่งที่เขากระจายไปอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆเองไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven หรือจะเป็นการขายตามออนไลน์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการจัดโปรโมชั่นมีการจัดช่องทางเนี่ยอยู่เสมอนะครับแล้วก็มีความหลากหลายเข้าถึงได้ง่ายนะครับรวมถึงตลาดต่างประเทศด้วยกันนะครับ นะโดยที่บริษัทนี้ก็จะเน้นในกลุ่มของบริษัท AEC นะครับเป็นหลักณปัจจุบันนะครับ ด้านโปรโมชั่นเองนะครับในตัวของ บริษัทเองเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าร้านค้าหรือผู้บริโภคในการกระตุ้นยอดขายจากการลดแลกแจกแถมนะครับหรือจะเป็นการสร้างเครือข่ายให้พนักงานขายเนี่ยพยายามเข้าถึงข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการทำโรดโชว์หรืออะไรก็ตามนะครับเพื่อทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เกิดภาพลักษณ์ที่ดีกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะเป็น กรณีที่ได้นำเสนอให้กับทางนักศึกษามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ครับในเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติของลูกค้านะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตัวลูกค้าเองหรือบุคคลที่อยู่ในตลาดเองเนี่ยก็มีลักษณะเป็นลักษณะของบุคคลทั่วไปนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะที่เป็นธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งคือ คนเราต้องมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีผิวรูปร่างหน้าตาความรู้สึก นิสัยใจคอนะครับ รวมถึงเรื่องของ แนวคิดนะครับ วัฒนธรรมที่เขาได้รับรู้มานะครับทำให้คนเรานี่มีความแตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจในกลุ่มของบุคคลเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งส่วนที่ถ้าทำการตลาดเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในพฤติกรรมของธรรมชาติของคนด้วย ซึ่งมันจะแปลเปลี่ยนเป็นธรรมชาติของลูกค้านะครับ ในลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของความต้องการที่จะมีความแตกต่างกัน ทั้งมีเหตุผลบ้าง ไม่มีเหตุผลบ้าง เข้าใจง่ายบ้าง เข้าใจยากบ้าง ชอบแต่ละอย่างไม่เหมือนกันบ้างนะครับ ก็จะทำให้รูปแบบของการวางแผนการขายเนี่ยก็จะต้องวางแผนตามความพึงพอใจนะครับ หรือตรงตามความต้องการนะครับของลูกค้ามาเป็นหลัก ดังนั้นภาระตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่นักการตลาดที่จะต้องเข้าไปวิเคราะห์นะครับ ว่าลูกค้าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ โดยเฉพาะในลักษณะของธรรมชาติของลูกค้าเนี่ยเราจะบอกว่าโอเคหนึ่งเลยลูกค้าทุกคนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะ ทั้งความอยากทั้งความชอบ ทั้งวิธีคิดนะครับ หรือในลักษณะของคนเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวเราเองเป็นคนที่สำคัญนะ เราเป็นลูกค้านะ ดังนั้นอยู่ดีเราไปเข้าไปปุ๊บคุณปฏิเสธเราหรือเรา มองดูแคลนเราเนี่ยเวลาเราเข้าไปใช้บริการเขาจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่สำคัญเหรอนะครับ หรือว่าทุกคนเนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะอยากจะเสียเปรียบนะครับในการที่เราจะอยากจะทำอะไรสักอย่างหรือเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ชอบผิดหวังนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับที่เราให้ลองดูสถานการณ์นะครับเช่นถ้าเราเปิดร้านขายผลไม้แห้งเนี่ยแล้วจะมีรูปแบบในการแค่การตักธรรมดาเองในการตักเข้าถุงเนี่ย สมมุติว่าในกรณีแรกนะครับคือเราตักเข้าไปแล้วค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนน้ำหนักเนี่ยมันถึงเกณฑ์ที่ลูกค้าเนี่ยสั่งไว้ลูกค้าจะรู้สึกว่าอ๋อมัน เราไม่ได้ขาดทุนนะมันเหมือนเขาเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกเอาเปรียบหรือไม่ได้ถูกเสียเปรียบไป นะครับแต่ในส่วนของอีกวิธีการหนึ่งนะครับลูกค้าเนี่ยซื้อผลไม้แห้งเหมือนกัน นะครับแต่พนักงานเนี่ยตักใส่เข้าไปเต็มที่เลยแต่ใช้รูปแบบในการตักคือตักออกตักออกไปเลยตักออกไปตักออกไปนะครับตัวเราเองก็จะมองนะครับว่าเอ๊ะทำไม แม่ค้าร้านนี้ทำไมถึงตักไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเยอะจังเลย นะทำไมของเราเนี่ย ถึงไม่หมดไปสักทีเหรอเดี๋ยวตักไปมันจะขาดทุนหรือเปล่ามันจะกลายเป็นความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกเสียเปรียบ นะครับอันนี้ก็จะเป็น2กรณีสั้นๆเลยที่ทำให้เกิดความเข้าใจ นะครับว่า ถ้าสมมุติว่าแค่รูปแบบการตักลูกค้ายังมีความรู้สึกได้นะครับไหนว่าจะเรื่องของการดำเนินงานนะครับเกี่ยวกับการขายด้านอื่นๆก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาหรือการบอกลักษณะของตัวสินค้าเองว่าสินค้าเราดีนะ แต่ว่าพอเอามาเข้ามาใช้ได้จริงกลับกลายว่าไม่ได้เป็นไปตามความรู้สึกของไม่เป็นไปตามที่เราบอกไว้ว่าทำได้ประมาณเท่านี้ลูกค้าไปใช้กลับกลายเป็นทำได้ไม่ถึง หรือใช้ได้และใช้ได้ไม่นานนะครับก็จะทำให้เกิดภาพลักษณ์หรือความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยสูญเสียไปจากการรู้สึกเสียเปรียบหรือว่าไม่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าได้รับรู้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยได้มองไว้อีกอันนึงเลยที่สำคัญมากเลยคือความคาดหวังของลูกค้าในสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยความคาดหวัง เราบอกไปว่าสินค้าตัวนี้เราสามารถทำอะไรได้1 2 3 4 5ลูกค้าจะมีความคาดหวังขึ้นมาทันทีว่าควรจะได้ตามนั้นนะครับถ้าเราทำได้หรือสินค้าที่เราทำให้หรือการบริการที่เราทำให้ทำได้ตามที่เราบอกลูกค้าไปลูกค้าจะรู้สึกว่าตรงตามความคาดหวังนะครับแต่ถ้าทำได้ดีกว่าเราอาจจะกักไว้สักนิดนึงบอกไม่หมดแต่พอเราทำไปปุ๊บเรามีบริการที่สูงขึ้นเราให้ความ การบริการที่ดีมากกว่าเดิมหรือมีศักยภาพที่สูงกว่าเดิมลูกค้าสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงไปตรงนั้นลูกค้าจะรู้สึกว่าโอ้มันเกินความคาดหวังลูกค้าจะมีความประทับใจแต่ที่สำคัญคืออย่าต่ำกว่าถ้าต่ำกว่าปุ๊บทัศนคติหรือมุมมองลูกค้าจะมองเราเป็นลบทันที นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ที่จะฝากเอาไว้นะครับ ครับอีกอันนึงนะครับที่เราจะมาดูกรณีศึกษากันนะครับเป็นการวิเคราะห์โฆษณาของเสื้อเชิ้ตนะครับสีขาว GQ นะครับในการที่เราเห็นโฆษณานะครับที่ผ่านคลิปเนี่ยเราจะนึกว่าเอ๊ะโฆษณา นี่คือโฆษณาของอะไรเรายัง ตอนที่เราดูการที่เขาโชว์มาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าสนใจแต่ว่า คิดว่าไม่น่าสนใจมากแต่พอดูไปได้แป๊บหนึ่งเรารู้สึกว่าอ๋อน่าสนใจดีนะในโฆษณาชิ้นนี้นะครับเราจะมองภาพกันว่าตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นนะครับก็จะมีคนมาสมัครงานนะครับว่าแต่ละคนมาสัมภาษณ์ว่าเขาต้องการจะ มาสมัครงานที่นี่แต่ละคนก็จะมีรูปแบบการแต่งกายที่ต่างกันนะครับคนที่สมัครเนี่ยก็จะใส่ชื่อ บางคนไม่คนนึงไม่ใช้ GQ อีกคนนึงใส่ GQ นะครับแล้วก็ผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยก็สัมภาษณ์ไปนะครับก็มีการพูดคนที่ใส่ GQ ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คนที่ไม่ใส่ GQ คุณคิดยังไงนะครับจนถึงตอนจบบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจแบบนี้นะครับคนที่สัมภาษณ์กลับกลายเป็นว่ามีคนเปิดประตูเข้ามา คนที่สัมภาษณ์นั่นเองกลายเป็นคนขับรถ นะครับ คนที่เดินเข้ามาเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงทำให้เห็นภาพหลายๆอย่างนะครับในการที่เรามองเรื่องของสินค้านะครับ GQ ในการทำสปอตโฆษณาชิ้นนี้นะครับก็คือในตัวของ GQ เองเนี่ยที่เขาสื่อออกมาคือเขาทำลายกรอบของเสื้อขาวที่มองว่าเลอะง่ายซักออกยากมีคราบเหลืองนะครับพอเราใส่ไปได้จริงเฮ้ย มันลบลายลบ คราบออกมาได้จริงฮะเหมือนโฆษณาเลยตอนที่ซื้อมาผมก็ไปซื้อเหมือนกันนะก็เอา น้ำกาแฟเนี่ยใส่แขนเสื้อเลยตกลงมันไม่ติดแล้วเอาน้ำราดไปโอ้น้ำกาแฟเนี่ยออกไปเลยตามนั้นจริงนะครับทำให้เกิดความรู้สึกว่าโอเคนะในสิ่งที่ทำลายกรอบเรื่องของการใส่เสื้อขาวเนี่ยเป็นไปได้จริงอย่างที่หนึ่งนะครับแล้วก็คุณภาพของตัวสินค้ามันตรงกับสิ่งที่โฆษณาที่สร้างเอาไว้ นะครับอันที่2คือการนำเสนอสถิตินะครับในการที่มาสัมภาษณ์งานนะครับซึ่งเขาจะมองว่าคนที่ใส่การที่คนที่ใส่เสื้อที่ดูดี นะครับคนที่ใส่เสื้อที่อาจจะดูดีน้อยกว่านะครับทางผู้บริหารก็จะมองคนที่เลือกในภาพลักษณ์หรือบุคลิกภาพที่ดูดีจริง นะครับดังนั้นตัว GQ ก็สามารถจะตอบโจทย์นะครับในการที่จะพูดถึงบุคลิกภาพนะครับแล้วก็ทักษะในการคัดเลือกนะครับของคนที่มาสมัครงานได้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ว่าในการทำงานของบริษัท GQ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับที่อยากจะให้มาดูกันคือจะมีลักษณะของการตลาดอีกอันหนึ่งที่จะกระตุ้นทำให้เกิดการตัดสินใจที่ง่ายไม่ว่าจะเป็นการ ได้ของฟรีได้ของแถมกลยุทธ์ในการลดราคากำหนดช่วงเวลาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีกรณีศึกษาอีกอันหนึ่งนะครับที่เอามาใช้ในการกระตุ้นนะครับเพื่อให้ตัดสินใจที่เร็วขึ้นคือไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือจะเป็น JD Central หรือเป็นบริษัทที่ขายของนะครับออนไลน์ต่างๆเขาจะจัดแคมเปญซึ่งจะกำหนดเวลาไว้อย่างชัดเจนนะครับเช่นเราบอกว่าวันที่ 12 เดือน 12 นะเราจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ของการที่จะมาซื้อผ่าน Shopee ของเรานะครับทุกคนก็จะมีการสืบหาราคาดูราคาผ่านเว็บอยู่ตลอดเวลาเลยว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่พอมาถึงโปรโมชั่นที่เขากำหนดในวันนั้น 12 12 ยอดขายถล่มทลายเลยครับ นะจะเห็นว่าการตัดสินใจซื้อเร็วมากเลยนะก็ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับสามารถขายของได้ทั้งหมด 80 ล้านชิ้น นะครับทำให้เห็นว่ารูปแบบของการที่เรากำหนดช่วงเวลานะครับแล้วก็การลดราคาในตัวสินค้าเนี่ยแล้วทำให้เขาเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถหาข้อมูลนะครับแล้วก็สามารถกระชับในการตัดสินใจได้เร็วเนี่ยมันจะช่วยในการตัดสินใจซื้อได้ดีมากๆนะครับดังนั้นในส่วนของตัว Shopee เองนะครับก็จะใช้กลยุทธ์ทั้ง ลดราคาจะใช้กลยุทธ์ทั้งจำกัดเรื่องของเวลานะครับเพื่อกระตุ้นดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แค่อย่างเดียวแล้วพอเราสามารถทำ2กลยุทธ์มารวมกันทำให้การตัดสินใจซื้อของลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ดีขึ้นสนับสนุนกันได้นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ เข้าใจนะครับในเรื่องของนโยบายกลยุทธ์แล้วก็โครงสร้างขององค์การทางการขายนะครับอย่างที่เราได้ดูคลิปแล้วก็ได้อ่านหนังสือหรือได้อ่าน ข้อมูลไปนะครับทีนี้ก็จะมีกิจกรรมอยากให้เราเนี่ยได้ลองวิเคราะห์กันนะครับก็อาจารย์ก็ยกในส่วนของกรณีศึกษาดีกว่านะครับของกลุ่มอิชิตันกรุ๊ปนะครับนะของบริษัทอิชิตันนะครับมาให้เราดูนะครับซึ่งสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยคืออยากให้เราได้มองถึงประเด็นปัญหาที่อาจารย์วางไว้อีกอันนึงที่เราจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคือเราอยากจะให้คุณเนี่ยลองไปดูในรายงานประจำปีของบริษัทว่าสภาพแวดล้อมจริงๆมันเป็นยังไงในองค์กรเขามีปัญหาอะไรนะครับหรือไม่มีปัญหาแล้วเขามีความโดดเด่นยังไงนะครับแล้วเรามาดูซิว่าสิ่งที่เรากำหนดกลยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะต้องกำหนดแบบไหนดังนั้นสิ่งที่นักศึกษาต้องทำนะครับหนึ่งคือหาข้อมูลเพิ่มเติม 2คือเราจะหาในรูปแบบของการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากที่เราไปหามาว่ามันเป็นโอกาสไหมเป็นอุปสรรคหรือเปล่าที่เป็นภายนอกถ้าเป็นภายในมันมีบริษัทอิชิตันมีจุดแข็งอะไรบ้างจุดอ่อนอะไรบ้างแล้วมากำหนดเป็นตัวกลยุทธ์กันนะครับว่าถ้าเป็นนักศึกษาจะมองว่าเราจะกำหนดกลยุทธ์เหมือนกับที่อาจารย์กำหนดหรือเปล่านะครับแล้วถ้าใช่เนี่ยมันมีอะไรสนับสนุนบ้างแล้วถ้าไม่ใช่เนี่ยมันมีอะไรที่ นักศึกษามาสนับสนุนบ้างว่ามันควรจะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับอาจารย์นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าในรูปแบบของกลยุทธ์เนี่ยอยู่ที่นักศึกษาสามารถจะวิเคราะห์ได้นะว่าจะมองในมุมมองแบบไหนนะครับพอมาถึงกลยุทธ์ของระดับองค์การและก็อยากให้มาดูกลยุทธ์ระดับธุรกิจซึ่งเราจะมองว่ากลยุทธ์ระดับธุรกิจของอีตันเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบไหนและจะก็กำหนด ระดับธุรกิจที่ตอบสนองไปด้วยว่าสมมุติว่าคุณตันมองว่าอยากจะมุ่งตลาดเฉพาะส่วนล่ะโดยที่จะไปเน้นในเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่ทำงานเท่านั้นนะครับเราสมควรจะกำหนดเป็นลักษณะของกลยุทธ์ระดับหน้าที่ยังไงทางการตลาดโดยที่นำเสนอเป็น 4P นะอย่างที่เราได้ดูในคลิปก่อนหน้านั้นไปนะครับว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงราคาควรจะเป็นยังไง การที่เราจะจัดที่ในการขายควรจะเป็นยังไงหรือราคาโปรโมชั่นควรจะเป็นยังไงบ้าง นะครับก็ขอให้เราศึกษาแล้วก็สนุกกับการที่ทำกิจกรรมชิ้นนี้แล้วกันนะครับ